วันนี้แนะนำร้านอาหารตามสั่งและเครื่องดื่มใหม่นะครับ Kayu Restaurant นะครับ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง ห้าทุ่มทุกวันนะครับ สามารถโทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด สี่ หนึ่ง แปด หก ห้า นะครับ ร้านก็อยู่ทางเข้า เข้ามาทางโรงแรมบัตเตอร์ไฟนะครับผม มีอาหารเครื่องดื่มนะอาหารตามสั่งนะครับ ร้าน Kayu Coffee นะครับอยู่ตรงทางเข้าโรงแรมบัตเตอร์ไฟนะครับเลยเข้ามาทางโรงแรมบัตเตอร์ไฟเข้ามานิดหนึ่งนะฮะ บริการอาหารตามสั่งและเครื่องดื่มต่างๆนะครับก็คงกาแฟพร้อมนะครับกับบรรยากาศ แสนสบายนะครับ ภายในร้านไม่อึดอัดโอโถงโล่งนะครับ อ่า ประกอบด้วยต้มยำ กุ้งนะครับ อ่า แปะซะนะครับซีฟู้ดนะครับอาหารทานเล่นเบเกอรี่นะครับผม เปิดเปิดกี่โมง สิบเอ็ดโมงเช้าปิด ปิด อะ ห้าทุ่มนะ อ่าบริการอาหารตามสั่งนะครับ อ่าโอโถงกว้างขวางนะครับบรรยากาศ น้ำดื่มฟรีด้วย อ่าครับ แนะนำแล้วละละทำเลดี ผมยังส่วนตัวนะครับก็จะมีเป็นแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มให้นะฮะเป็นส่วนตัว นะครับ ฮะ อืม มีซุ้มให้เรียบร้อยนะครับผม